ครับ สวัสดีครับผม มาเด้อครับมาเบิ่งบักอือใหญ่นำกันนำบ่าวพรชัยครับผมมื้อนี้ พามาขึ้น บักอือครับหรือว่าฟักทองพันทองอำไพ426ครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับเบิ่งแน่ผมครับมีแต่12 15โลโลดครับ บักอือยังไม่ใหญ่ถึงพุ่นนะ นี่แหละครับ โอ้เบิ่งทีมงานนะครับผม กำลังขึ้นเลยครับ ผลแรงงานมาเก็บ ออกไปหลายคันแล้วครับ แต่สิเลิกแค่4 โมงครับพอ ทีมงานคนงานพุ่นละครับ เต็มหมดเลยพุ่น เห็นบ่ครับแรงงานบ้านพี่เมืองน้องเราครับ มาทำงานมาช่วยเก็บฟักทอง ชาวกัมพูชานะครับ บ้านพี่เมืองน้องเรา นี่มีแต่ลูกน้องผมครับนี่ ศิษย์เอกผมทั้งนั้นเลย เนี่ย หน้าตาหล่อๆนี่ลูกน้องผมเลยครับนี่ หน้าตาหล่อเขาในทีมงานครับ ดูฟักทองครับผม กำลังขึ้นครับผมใกล้จะเต็มแล้วครับขั้นอีกขั้นหนึ่ง เต็มแล้วก็จะได้ออกไปทางครับผมออกไปหลายขั้นแล้วครับทั้งหกล้อทั้งปิกอัพครับมื้อนี้ หยุดพักไว้แค่นี้แหละครับแค่เต็มขั้นนี้ก็จะหยุดพักครับ เพราะว่าพนักงานอ่อนล้าเพลียแล้วครับผม มื้ออื่นคอยซัดกันต่อยครับ3 มื้อครับจังเสร็จแล้ว50 ไร่นี่ครับ มื้ออื่นมันดกมันหลายครับผม เมื่อยนะครับ บ่าวพรชัยเลี้ยงบักอือครับ ขั้นปิกอัพขั้นหมุนขั้นลูกใหญ่ๆนะครับ ครับ ทีมงานเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ บ่าวพรชัยเลี้ยงเองครับผม คุณครับเจ้าของสวนถือขวดเหล้าขวดเบียร์ให้ผมครับเพิ่นดีใจหลาย เห็นบักอือใหญ่ๆผมว่าจะเห็นหน่วยใหญ่หลายผมเมื่อย รับบ่ไหว
ขี้เหรอเห็นขี้
สวัสดีครับเจ้าของสวนเป็นจังได ก็ได้ถือขวดเบียร์ขวดเหล้าแท้มื้อนี้
คอแห้งครับผมคอแห้ง
โอ้ดีใจหลายเบิ่งสองผัวเมียคุณนายเพิ่นกับเสียเพิ่นนะครับเพิ่น
ครับ
เจ้าของสวนนะครับมีทั้งสวนบักโม่มีทั้งสวนบักอือครับ
คอแห้งตั้งแต่ตอนเที่ยงหมดแล้วครับ
ปีหนึ่งบ่ฮู้ว่าสิเอาเงินไปไว้ไสครับนี่ เสียเลยครับนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ครับนี่
ครับ
เจ้าของสวนนี่ครับ มีสวนอ้อยมีสวนมันสวนบักอือสวนบักโม่ครับ
ก็ได้บักโมก็ได้
หลายร้อยไร่ครับเพิ่นเฮ็ดครับเฮ็ดสารพัดอย่างครับ
ทั้งเฮ็ดทั้งเมาครับ
เป็นจังไดครับปลูกบักอือครั้งแรกปีนี้
ครับโอ้ก็ บ่คาดว่าสิได้ปานนี้ครับผม
โอ้จังไดครับจึงคิดอยากปลูกบักอือ
ครับ ก็จังว่าอยู่เนี่ยครับก็ยังว่ามีผู้ตำรวจเกษียณมาแนะนำครับ
จังไดคิดอยากปลูกบักอือเนาะ
เกษียณกับเราครับเราก็เลยมาสวนปลูกครับ
เออ จังไดมาปลูกบักอือเนาะ
ครับก็เลย
ปีหน้าคิดว่าสิปลูกหลายปานใดปีหน้า
ที่มาประมาณ400ไร่ครับ
โอ้ 400 ไร่นั่นนะ
ครับผม
ธนาคารสิมีหม่องฝากบ่เงินนี่ฮะ
โอ้ แต่เงินบักอือยังบ่เข้าไป แต่เงินอ้อยเงินมันก็เสาธนาคารแตกฝั่งหนึ่งก็เงินผมแหละครับ
นั่น
เสาธนาคาร เห็นบ่ครับ ลาวนะครับ มันหนัก
ฝากเอฟซีเด้อครับเด้อ ฟังเอาไว้ครับผม นี่แหละครับ คือฝีมือ
ผมเอา
เจ้าของสวนครับ นี่คือปลูกธรรมชาติครับผม บ่แม่นระบบน้ำหยดครับ แต่ว่าเพิ่นดวงดีดีครับ ฝนฟ้าอากาศก็ส่งอำนวยมาให้ บ่เคยปลูกบักอือเลยครับ ปลูกครั้งแรกเบิ่งหน่วยนะครับ 14 15 โลโลดครับ ฝีมือดีครับ เนี่ย ฝีมือหลายครับ ฝีมือจริงๆครับ สำหรับฟักทองแปลงนี้ครับ บ่าวพรชัยก็เห็น โอ้โห อิหยัง ยิ่งกว่าฟักทองน้ำหยดอีกครับ บางคนเห็นน้ำหยดยังบ่ได้หน่วยใหญ่ปานนี้เลยครับ นี่หน่วยใหญ่ดีครับผม ฝากเอฟซีเด้อครับ ทุกท่านทุกสายครับ เบิ่งคลิปบ่าวพรชัยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ มีหยังดีๆ บ่าวพรชัยสิมาลงมาถ่ายให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ มีหยังก็คอยทักทายมาหาบ่าวพรชัยนะครับเด้อ พี่น้องที่ชมคลิปบ่าวพรชัยแล้วอยากจะปลูกฟักทองกิ่งกลางหรือว่าทักมาครับ บ่าวพรชัยสิตอบคอมเมนต์ให้ทุกคำตอบครับ ถ้ามีเวลาครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม
50 60 70